สาธุการพระองค์เจ้าข้าลูกขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่เราได้เข้ามา ในการที่จะสามัคคีธรรมร่วมกัน ที่เราได้เข้ามาอ่านพระวจนะคำของพระองค์ เพราะพระคำของพระองค์นั้น เป็นชีวิตและเป็นที่แช่มชื่นแก่วิญญาณจิตของข้าพระองค์ พระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ที่จะสอนเรา และให้เราได้มีความเข้าใจ ในพระวจนะคำในความจริงของพระองค์ ขอพระคำของพระองค์นั้นที่จะชำระล้างและเสริมสร้างชีวิตของพวกเรา ให้เติบโตและจำเริญขึ้น เราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระธรรมฮาบากุกบทที่3ข้อ16ถึง19เมื่อข้าพเจ้าได้ยินแล้วท้องของข้าพเจ้าก็สะเทือนพอได้ยินเสียงริมฝีปากของข้าพเจ้าก็สั่น กระดูกของข้าพเจ้าก็ผุพัง และข้าพเจ้าก็สะเทือนอยู่ในตัวข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะพักอยู่ในวันแห่งความลำบาก เมื่อเขามาถึงประชาชนเขาจะบุกรุกด้วยกองทหารของตน แม้ต้นมะเดื่อจะไม่มีดอกบานหรือจะไม่มีผลในเถาองุ่น การตรากตรำกับต้นมะกอกเทศก็สูญเปล่า ทุ่งนาจะไม่ได้เกิดอาหารฝูงสัตว์จะขาดไปจากคอกและจะไม่มีฝูงวัวที่ในโรงนา ถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเยโฮวาข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า พระเยโฮวาพระเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์จะทรงกระทำเท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมียพระองค์จะทรงกระทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายของข้าพเจ้า ถึงหัวหน้านักร้องใช้เครื่องสาย ฮาบากุกเป็นผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งในอิสราเอลนะครับก็ที่เราอ่านดูนะครับเราจะเห็นว่าพระคัมภีร์ ฮาบากุกเนี่ยจะอยู่เกือบจะตอนท้ายๆของ พระคัมภีร์ฉบับพันธสัญญาเดิมแล้วนะครับก็ ทำให้เราก็เห็นว่า เป็นผู้เผยพระวจนะที่อยู่ใน ยุคปลายๆอยู่ในยุคท้ายๆและซึ่งเป็นยุคที่ อิสราเอลจะต้อง ถูกตีสอนนะอิสราเอลจะต้องเจอกับ สิ่งต่างๆที่ถูก พยากรณ์ที่ถูกกล่าวเอาไว้นะครับซึ่งก็จะเป็น สิ่งที่อาจจะไม่น่าพิสมัยทั้งนั้นเลยนะครับแต่เราจะเห็นว่าและนี่คือสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะ เขากระทำนะสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะ ฮาบากุกทำเนี่ยก็คือคำอธิษฐานของเขาเราได้เห็นว่า เขาไม่ได้อธิษฐานต่อต้านหรือว่าต่อสู้กับสิ่งที่เป็นแผนงานและน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับพระเจ้าในเวลาที่พระเจ้าบอกพระเจ้าจะทำสิ่งต่างๆมากมายนะในที่เกิดขึ้นกับอิสราเอลเพราะความดื้อดึงเพราะความขบฏของเขานะสิ่งที่ฮาบากุกบอกก็คือว่าเมื่อเขาได้ยินแล้วคือเขาก็รู้สึก สั่นสะเทือนเมื่อเขารู้สึกได้ยินแล้วกระดูกก็ผุพังคือ ได้ยินแล้วก็หมดเรี่ยวหมดแรงได้ยินแล้วก็ รู้สึกสะเทือนใจรู้สึกหมด กำลังใช่ไหมครับว่า ถ้าเวลาได้ยินว่าพระเจ้าจะมากระทำสิ่งที่ฟังแล้วฮาบากุกก็รู้สึก หมดแรงนะรู้สึกสะเทือนอาจจะรู้สึกสงสารชนชาติของตนเองรู้สึก อาจจะสงสารตัวเองด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะว่าคือที่แน่ๆก็คือเมื่อรู้ว่าวันแห่งความยากลำบากเนี่ยมาถึงนะฮะมาถึงจะมาถึงไม่เพียงแค่ตัวเขามาถึงประชาชนมาถึงคนต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกร่างกายเนี่ยก็แบบหมดเรี่ยวหมดแรงนะถ้าเราอ่านประมาณนั้นใช่ไหมฮะแต่เราจะเห็นว่านี่คือสิ่งที่ใน3ข้อต่อมาเราจะเห็นว่านี่คือหัวใจของฮาบากุกนะว่าแม้จะถูก แม้สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะดูเป็นความยากลำบากเป็นความน่าสยดสยองนะฮะหรือว่าเป็นความขัดสนนะเหมือนข้อ17ฮาบากุกบอกว่าคือแม้ต้นมะเดื่อจะไม่มีดอกบาน ไม่มีผลในสวนองุ่นนะการตรากตำที่ทำมาก็สูญเปล่านะครับจะไม่เกิดอาหารทุ่งนาฝูงสัตว์ก็จะขาดไปนะครับไม่มีฝูงวัวที่โรงนานะก็เป็นภาพแห่งความ ขัดสนเป็นภาพของความของการที่แบบเหมือนกับว่า จริงๆยุคนี้เราก็เห็นนะ ว่าในเวลาภาวะที่เกิดโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ผู้คนหลายคนก็ ต้อง แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวผู้คนหลายคนนะฮะจากความสมบูรณ์จากการงานที่เคยทำได้อย่างดีนะมีเก็บดอกออกผลจากการงานจาก สิ่งต่างๆที่เขาทำได้มันก็ผลเหล่านั้นมันก็สูญหายไปการงานตรากตรำบางสิ่งบางอย่างที่เคยสร้างกันมานะเคยสร้างทรัพย์สมบัติเคยสร้างทรัพย์สินเคย ซื้อบ้านซื้อรถเคย สร้างบริษัทไว้ใหญ่โตนะสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อมาถึงยุคที่เกิดโรคระบาดเกิดความขัดสนทางเศรษฐกิจเนี่ย ก็สิ่งต่างๆก็บางครั้งก็สูญเปล่าไปนะถูกยึดไปบ้างนะล้มลงบ้างนะไม่เจริญรุ่งเรืองเหมือนเก่านะฮะนั่นคือสิ่งที่ภาพที่เกิดขึ้นนะฮะแล้ว แต่ฮาบากุกบอกว่าอะไรฮาบากุกบอกว่าถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเยโฮวา ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้านะเราจะเห็นว่าฮาบากุกคือ ยัง เชื่อและวางใจนะคือไม่เพียงแค่เชื่อและวางใจเนี่ย มีประโยชน์ก็คือบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ยังมีความร่าเริงยังมีความยินดีนะ คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาแย่งชิงสันติสุขในชีวิตของพวกเราได้ถ้าจะเปรียบไปใช่ไหมครับที่บอกว่าสันติสุขที่พระเจ้าให้กับเรานั้นน่ะเกินความเข้าใจของโลกนะแม้เราจะมีหรือเราจะไม่มีเราก็ยังมีสันติสุขแม้จะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาเราก็ยังมีความชื่นชมยินดีได้เราสามารถเผชิญสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ด้วย ความชื่นชมยินดีด้วยความร่าเริงนะด้วยสันติสุขนะแล้วก็เราเห็นว่าคำหนึ่งก็คือบอกว่าพระเจ้าแห่งความรอดนะก็เห็นว่าฮาบากุกรู้ว่ายังไงแม้จะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามมากมายนะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะรอดปลอดภัยนะครับเพราะว่าพระเจ้าของเขาเนี่ยเป็นพระเจ้าแห่งความรอดนะครับในชีวิตของพวกเราก็เหมือนกันเราเจอสิ่งต่างๆมากมายเราตระหนักไหมว่าพระเจ้าพระลักษณะของพระเจ้าหรือว่าเราเชื่อแค่ไหน ในพระนามในพระลักษณะของพระเจ้านะฮะ พระเจ้ามีพระนามต่างๆมากมายเลยนะฮะเป็นพระเจ้าแห่งความรอด เป็นพระเจ้าแพทย์ผู้ประเสริฐ เป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นธงชัยผู้เป็นชัยชนะนะฮะพระนามต่างๆของพระเจ้าเหล่านี้ เวลาที่เราเผชิญกับสถานการณ์หรือว่าแง่มุมของชีวิตที่ ในแต่ละด้านในแต่ละเรื่องเนี่ยเมื่อเราได้ระลึกถึงพระนามของพระเจ้าเมื่อเรามีความเชื่อนะถ้าเราเชื่อวางใจในพระเจ้าผู้ทรงเป็นเหมือนเดิมเมื่อวานนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจเนี่ยเรา จะมั่นใจนะเราเชื่อว่าเราจะเดินกับพระเจ้าได้อย่างมั่นคงแล้วก็มีสันติสุขไม่หวั่นไหวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราวางใจและรู้จักพระเจ้าของเราเหมือนที่ฮาบากุกบอกนะครับว่าแม้จะ มีข้าศึกมาบุกรุกนะมีข้าศึกมาโจมตีแม้จะเป็นวันแห่งความยากลำบากแม้จะอยู่ในความขัดสนต่างๆนะที่จะเกิดขึ้นฮาบากุกก็บอกว่าเขาร่าเริงได้นะเขาไม่ได้วิตกกังวลนะเห็นว่าความร่าเริงนะเป็นสิ่งตรงกันข้ามกับความวิตกกังวลความกลัวแน่นอนถ้ามีความร่าเริงคงไม่มีสิ่งเหล่านั้นนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าฮาบากุกรู้ว่า พระเจ้าเป็นความรอดของเขานะเพราะฮาบากุกรู้ว่าและประกาศด้วยนะไม่ใช่แค่รู้ประกาศว่าพระเจ้าเป็นกำลังของเขานะเขารู้ว่าพระเจ้าจะทำให้ เขาสามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยนะครับภาพของตีนกวางตัวเมียนะถ้าเปรียบเทียบเราอาจจะนึกถึงภาพ พวกสัตว์ที่อยู่ตามภูเขานะ ถ้าเรานึกแพะภูเขาเนี่ยเป็นสัตว์อย่างหนึ่งเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ถ้าเราได้เห็นภาพของพวกเขาเนี่ยเราก็จะแบบ รู้สึกว่าว้าวสิ่งที่พระเจ้าสร้างเนี่ยมันช่างอัศจรรย์จริงๆที่แพะเนี่ยสามารถยืนอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ดำรงชีวิตอยู่ได้ตามภูเขาไม่ใช่เป็นแค่ภูเขาธรรมดาแต่เป็นพวกหน้าผาสูงชันที่ดูในสายตาเราแล้ว มันไม่น่าที่จะไปอยู่ตรงนั้นไป ดำเนินชีวิตแบบปกติแบบนั้นนะแต่ว่ามันก็อยู่ของมันได้นะครับมันก็ดำเนินชีวิตของมันได้แม้มันจะดูน่าหวาดเสียวนะชีวิตของพวกเราก็เหมือนกันนะแม้ ในเส้นทางที่เราจะต้องเจอหรือสิ่งที่จะเข้ามาแม้มันจะดูอันตรายดูน่าหวาดเสียวดูน่าหวาดกลัวอย่างไรนะครับแต่ พระเจ้าเนี่ยจะทำให้ย่างเท้าของเราปลอดภัยนะพระเจ้าจะนำเราไปในการเดินที่ปลอดภัยนะครับเราจะเดินไป ได้พระองค์เป็นกำลังของเรานะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักนะเมื่อเราตระหนักสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะ เข้าสู่ ยุคสุดท้ายเมื่อเราตระหนักสิ่งนี้เราจะเข้าสู่เหตุการณ์เผชิญเหตุการณ์ความทุกข์ยากต่างๆที่จะเข้ามาได้อย่างดีและได้อย่างถูกต้องนะครับถ้าหากเราไม่มีหัวใจแบบนี้เราอาจจะบอกว่าโอ้กลัวพระเจ้าอย่าให้มันเกิดขึ้นเลยโอ้พระเจ้าส่งโอ้อย่างนี้อย่างนั้นนะอธิษฐานเถอะนะแล้วถ้าเราอธิษฐานไปแต่สิ่งนั้น มันต่อสู้กับน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่ว่าต่อสู้กับน้ำพระทัยของพระเจ้าในเมื่อพระเจ้าตรัสแล้วอ่ะพระเจ้าก็กระทำให้สำเร็จนะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ พูดแล้วพระองค์กระทำให้สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเอง เมื่อพระองค์พยากรณ์เมื่อคำพยากรณ์เกิดขึ้นแล้วเมื่อพระองค์บอกแล้วว่าพระองค์จะทำนะหลายครั้งถ้าหากเราจะไปอธิษฐานต่อสู้กับสิ่งที่พระเจ้าบอกเนี่ยบางครั้งคำอธิษฐานของเรา ก็อาจจะ เหนื่อยเปล่านะฮะแน่นอนไม่ได้หมายแน่นอนว่า บางครั้งเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเรากลับใจเหตุการณ์ในพระคัมภีร์นะมีเหมือนกันว่าพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทำอย่างนี้แต่เมื่อ คน ที่นั่นคนพวกนั้นเนี่ยกลับใจนะพระเจ้าก็ เว้นพระเจ้าก็กลับพระทัยได้นะฮะพระเจ้าเลือกที่จะสำแดงความรักเลือกที่จะให้อภัยมากกว่าเลือกที่จะยึดถือความโกรธเอาไว้ถ้ามนุษย์นั้นกลับใจนะฮะแต่ว่าเหมือนในกรณีของฮาบากุกเนี่ยเราจะเห็นว่า การที่จะกลับใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันไม่ใช่เรื่องของฮาบากุกแค่คนเดียวนะมันไม่ใช่ว่าพระเจ้ามาจะมาลงโทษเพราะว่าความผิดบาปของฮาบากุกนะแต่เป็นความผิดบาปของชนชาตินะเป็นความผิดบาปของคนหลายๆคนเป็นความผิดบาปของปุโรหิตของผู้ปกครองเป็นของชนชั้น เจ้านายนะแล้วที่นำพาประชาชนอีกมากมายในการทำบาปเพราะฉะนั้นฮาบากุกคนเดียวเนี่ย ต่อให้เขาดำเนินชีวิตถูกต้องต่อให้เขากลับใจจากพระเจ้าก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้เพราะว่าการลงโทษนี้เพราะว่าคำพยากรณ์นี้มาเพราะว่าความผิดบาปของชนชาติของคนในคนกลุ่มใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเองเมื่อเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อเราอยู่ในกระแส ที่เราตัวเล็กๆทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเราจึงต้อง เลือกที่จะวางใจนะเลือกที่จะวางใจในพระเจ้าผู้ทรงนำเราไปนะฮะว่าแม้สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นตามคำพยากรณ์เนี่ยแต่พระเจ้าก็จะสงวนคนชอบธรรมของพระองค์เอาไว้แต่พระเจ้าก็จะปกป้องเราเอาไว้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเราจึงควรมีท่าทีแบบฮาบากุกนะฮะเวลาที่ เรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรารู้ว่ายุคหลังเนี่ยมันน่ากลัวนะ มันน่าสยดสยองนะแต่ก็อย่าว่า ฟังแล้วก็ใจฝ่อแล้วก็หมดเรี่ยวหมดแรงท้อถอยหมดอะไรตายอยากนะครับเหมือนฮาบากุกเนี่ยแน่นอนเขาฟังแล้วเขาก็สั่นสะเทือนฟังแล้วก็รู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงแต่เขาไม่ได้ให้ตัวเขาเองจบอยู่แค่นั้นนะแต่เขากลับมา มองที่พระเจ้านะเขากลับมายึดที่พระเจ้าในเขาจึงพูดได้ในข้อ 18-19 ว่าเขาจึงยังมีกำลังเขาจึงเดินอย่างปลอดภัยเขาจึงมีความชื่นชมยินดีนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือพวกเราเผชิญอะไรก็ตามนะสุดท้ายเราต้องไม่ลืมที่จะกลับมา มองที่พระเจ้ากลับมายึดที่พระเจ้านะฮะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถผ่านมันไปได้อย่างดีนะครับเอเมนไหมครับ พระบิดาลูกสรรเสริญพระเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์ในพระองค์ผู้ทรงเป็นความรอดของเราพระองค์ผู้ทรงเป็นพระกำลังของเราพระองค์ผู้ทรงกระทำให้เท้าของเรานั้นเดินได้อย่างปลอดภัยเดินไปยังที่สูงต่างๆได้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าให้หัวใจของเราให้ชีวิตของเราที่จะเป็นเหมือนดัง คนที่มีท่าทีที่ถูกต้องมีหัวใจเหมือนดังฮาบากุกผู้เผยพระวจนะที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆนั้นที่เขาจะยังมีใจที่เราจะมีใจ ร่าเริงยินดีที่เราจะมีสันติสุขมีความชื่นบานและเปรมปรีในพระองค์ผู้ทรงเป็นความรอดของเราอยู่เสมอลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราพระองค์เจ้าข้าที่เขา เผชิญกับสถานการณ์ความยากลำบากที่เขาเผชิญกับภาวะที่ ภาวะที่เหมือนเหตุการณ์ในพระคัมภีร์ที่บอกไว้ว่า ไม่มีผลในเถาวัลย์องุ่นที่การตรากตรำทำงานของเขาก็สูญเปล่าไปที่สิ่งที่เขาทำไปนั้นต้นมะเดื่อก็ไม่มีดอกบาน ไม่มีอาหารมีความขัดสนและ ความลำบากเกิดขึ้น ก็ขอให้พี่น้องของเรานั้นที่เขาจะมีหัวใจที่ร่าเริงยินดีที่เขาจะยึดและมองที่พระองค์โดยที่ไม่ได้ให้ความกังวลหรือความวิตกกังวล <coughs> เข้ามามีอิทธิพลในการครอบงำความคิดและชีวิตของเขาพระองค์เจ้าข้าลูกอธิษฐาน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน